ก็มีอยู่ก็คุยอยู่คนนอกวงการแต่ขออนุญาตไม่เปิดเพราะว่าคิดว่าไม่อยากให้เขาแบบถ้าเปิดเผยขึ้นมาเขาจะมีชื่อนำหน้าเป็นไฮโซทันที อย่างหนึ่งคือเขาตรงกับที่ขอพรไว้ด้วยแหละ support จิตใจแต่งตัวดี support ด้านเงินได้สูงกว่าเราถ้าเราใส่ส้นสูง5 นิ้วแล้วก็เขาเข้ากับเพื่อนเราได้แล้วเข้ากับเพื่อนเขาได้ขอพระแม่ลักษมีค่ะในเมื่อเราหาเองไม่ได้เราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยค่ะ ก็มีอยู่ ก็คุยอยู่ ใช่ สวยตลอดแต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีแบบไม่มีเลยแบบเลย
แสดงวันนี้เพิ่งเข้ามาเพิ่งคุยกันเลยถูกไหม
ก็ตั้งแต่ไปออกรายการแล้วก็เขาก็ทักมาค่ะคนนี้นะ
รู้จักอยู่แล้วไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมเขาทักมา
คนนอกวงการแต่ขออนุญาตไม่เปิดเพราะว่าคิดว่าไม่อยากให้เขาแบบถ้าเปิดเผยขึ้นมาเขาจะมีชื่อนำหน้าเป็นไฮโซทันทีดีค่ะดีเป็นคนที่ใช่คิดว่าไปด้วยกันได้ดีค่ะ ดูแบบ ดูพอดีกับใจประมาณหนึ่งเลยคาดหวังไว้ว่ายังไงคือจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าแพรเป็นคนจริงจังกับความรักมากทุกครั้งที่เราคบใครเราจะมองไกลแบบ มองไปถึงแบบแต่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเอาจริงๆเราไม่มีใครอยากเปลี่ยนแฟนบ่อยหรอก <laughs> แต่ถ้ามันไม่ work เราก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงจังระดับหนึ่งค่ะระดับหนึ่งมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะอย่างหนึ่งคือเขาตรงกับที่ขอพรไว้ด้วยแหละ
อ๋อเราขอไว้ว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ ที่ไปขอพระแม่ใช่
อ่ะขอพระแม่อะไรคะ
โอ้เดี๋ยวบอกขอพระแม่อะไรอีกเดี๋ยวชาวเน็ต
เดี๋ยวคนไปอีก
ได้ชาวเน็ตบอกว่าขอเยอะนี่ก็แบบเยอะเหรอวะ
อ๋อตามข้อที่เคยพูด
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอะอะไรสักข้อหนึ่ง
อะไรสักข้อนึง
ไม่ที่เราขอแล้วตรงอ่ะ
ไม่ที่เราแบบ list ไว้ว่าเออ
support จิตใจแต่งตัวดี support ด้านเงินได้ สูงกว่าเราถ้าเราใส่ส้นสูง5 นิ้ว
ถูกแล้ว
สูงกับเราเท่าไหร่นะ
อยู่แล้ว ถูกแล้ว
<laughs> คือเราขอแบบคนที่สูงกว่าเราในตอนที่เราใส่ส้นสูง5 นิ้วซึ่งเขาสูงกว่า แล้วก็เขาเข้ากับเพื่อนเราได้แล้วเข้ากับเพื่อนเขาได้
ตรงทุกข้อเลยเหรอ
เรียกว่าตรงทุกข้อเลย
หมดเลย
ใช่ใช่จริงๆแล้ว เออใช่
กับคนนี้เพื่อนๆว่าไงคะเพราะตอนแรกเพื่อนๆก็ไม่อยากให้เราโสด
เพื่อนๆก็น่าจะโอเคนะคะ ไม่เพื่อนๆแบบ
ยังไม่ได้เจอหรอ
ได้เจอแล้วก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละเพราะว่าก็เห็นเพื่อนๆไปเตาะเขาอยู่นานไหม ก็ไม่นานค่ะไม่นาน
นวราตรีปะเนี่ย
ค่ะ
นวราตรีปะเนี่ย
ขอก่อนนวราตรี ขอก่อนนวราตรีขอพระแม่ลักษมีค่ะ แต่หนูไม่แน่ใจว่าเพราะก่อนขอพระแม่ลักษมีหนูก็ไปขอพระพิฆเนศเหมือนกัน <laughs> ในเมื่อเราหาเองไม่ได้เราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยค่ะ ไม่เปิดค่ะใช่เพราะว่าเราค่อนข้าง concern privacy ของเขา ดีกว่าก็เรียกได้ว่าไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดแต่ว่าถ้าเกิดสมมติแบบใครเจอและแอบถ่ายรูปก็
ขอหน่อย ฉันจะได้ดูมุมหน่อย
แบบส่ง แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมาย PDPA แล้ว ห้ามถ้าเกิดจะลงรูปหนูผู้ชายคนนั้นรบกวนช่วยหาสติกเกอร์มาแปะหน้าผู้ชายหน่อยนะคะแต่ว่าเห็นหน้าหนูได้หนูจะไม่ฟ้องทุกคนแต่ว่าแค่แบบเห็นหนูไปกับคนอื่นแต่ว่าช่วยเบลอหน้าเขาให้หน่อยเพราะว่าเอ้ยไม่เอาเบลอดีกว่าเอาสติกเกอร์แปะเลยเพราะว่าอยากให้เขาแบบอยากให้เขามีความเป็นส่วนตัวค่ะโอ้ยนักสืบเนี่ยเก่งมาก จริงแต่ว่า อย่าเลยนะคะขอ <laughs> ให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาเถอะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ